สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ มีแพ้ก็ต้องมีชนะ นี่คือสัจธรรมที่ปรากฏให้เห็นได้ทั่วไปเลยนะครับ ในวงการกีฬา ไม่เว้นแม้กระทั่งในวงการหมัดมวย ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่มีใครหรอกที่จะอยู่ค้ำฟ้าไร้เทียมทานตลอดไป และเนื่องในโอกาสที่บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกซูเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทย จะขึ้นชกไฟต์ส่งท้ายปี ด้วยการเจอกับ Oleksandr Yefimenko ดาวรุ่งไฟแรงจากยูเครนในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ที่เวทีราชดำเนิน ผมก็เลยจะขอพาทุกท่านไปย้อนชมกันครับ ว่าตลอดเส้นทางอาชีพอันยาวนานของยอดมวยวัย สี่สิบ ปีคนนี้ มีนักชกชาวต่างชาติคนไหนบ้าง ที่สามารถมอบความพ่ายแพ้กับเขาได้สำเร็จ เพราะก็อย่างที่เราทราบกันครับ บัวขาวจัดว่าเป็นนักมวยไทยที่สร้างชื่อเสียงจากการไปชกที่ต่างแดน คว้าชัยชนะเหนือคู่ชกระดับโลกมาแล้วมากมายหลายคน จนได้รับการยอมรับจากผู้คนทั่วโลก ให้เป็นหนึ่งในนักคิกบ็อกซิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล โดยตลอดการชกทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบหก ไฟต์ของเขานั้น บัวขาวเคยชกกับนักมวยต่างชาติไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด คน แต่กลับมีนักมวยต่างชาติเพียงแค่ แปด คนเท่านั้น ที่ทำให้เขาต้องพบกับความพ่ายแพ้ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปชมกันแหละครับ ว่านักชกทั้ง แปด คนที่ว่านั้นมีใครกันบ้าง ว่าอะไรก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ แปด นักชกชาวต่างชาติที่มอบความพ่ายแพ้ให้บัวขาว คนที่หนึ่ง อัลเบิร์ต คลาส อัลเบิร์ต เดอะเฮอริเคน คลาส เป็นนักคิกบ็อกซิ่งชาวดัชที่มีจุดขายสำคัญเลย คือทักษะการออกหมัดชุดที่ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว แม่นยำ แถมมีพลังทำลายล้างสูง ทั้งนี้เนื่องจากคลาสมีประสบการณ์เคยชกมวยสากลมาก่อน ทว่าหลังจากที่อายุได้ สิบเจ็ด ปี เขาก็ตัดสินใจผันตัวมาชกคิกบ็อกซิ่งแทน และแจ้งเกิดบนเวทีระดับโลกอย่างเต็มตัว จากการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ เค วัน World Max ครั้งแรกที่จัดขึ้นในปี สองพันสอง ซึ่งเขาก็ไปได้ไกลจนถึงรอบชิงชนะเลิศ จัดการปล่อยหมัดน็อกเก้าล้านเก้าวิชิต ยอดนักชกชาวไทยในเวลาเพียงแค่ หกสิบ วินาที ส่งผลให้เขาได้จารึกหน้าประวัติศาสตร์ เป็นแชมป์ เค วัน World Max คนแรกไปทันที สำหรับเรื่องราวของบัวขาวกับเขานั้น ถือว่าเป็น story ที่กินระยะเวลายาวนานเกือบครึ่งทศวรรษเลย เคยปะมือกันมาแล้วมากถึง สี่ ครั้ง โดยครั้งแรกที่ทั้งคู่เจอกันนั้น เกิดขึ้นในรายการ เค วัน ปี สองพันห้า ช่วงอุ่นเครื่องก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ World Max ประจำปี ซึ่งในตอนนั้น บัวขาวกำลังมือขึ้นสุดๆ เพิ่งชนะทัวร์นาเมนต์ปี สองพันสี่ มา และได้ชื่อว่าเป็นนักมวยไทยจอมแกร่งที่ไม่เคยแพ้กับมวยต่างชาติมาก่อน ขณะที่เขาถึงแม้จะลดความพีคลงมา แต่ก็พูดได้เลยว่ายังมีพิษสงอยู่ ถึงแม้จะไม่ได้กลับมาคว้าแชมป์ทัวร์นาเมนต์อีกเลย แต่ก็ไปไกลไม่ต่ำกว่ารอบรองชนะเลิศเสมอ รูปเกมการชกของไฟต์แรกนั้น เป็นทางด้านบัวขาวที่ใช้ทักษะมวยไทยอันจัดจ้าน จัดการวางแข้งหนักๆใส่เขาตลอดทั้งสามยก แต่ว่าดันไปพลาดท่าโดนเขาสวนมาใส่จนร่วงลงไปในยกที่สอง ส่งผลให้ทั้งคู่เสมอกันไปในตอนท้าย และต้องมีการชกยกที่สี่ตามมา เพื่อค้นหาผู้ชนะตัวจริงให้ได้ ซึ่งถึงแม้บัวขาวจะดูทำผลงานได้ดีในยกนี้ แต่ผลที่ออกมากลับกลายเป็นเขาที่เอาชนะคะแนนเขาไปได้แบบไม่เอกฉันท์ สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยชาวต่างชาติคนแรกเลยที่ชนะบัวขาวได้สำเร็จ ถึงผลการชกที่ออกมาจะน่าคาใจอยู่ไม่น้อย แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ เพราะเพียงแค่ ห้า เดือนต่อมา บัวขาวกับเขาก็ได้โคจรกลับมาพบกันอีกครั้ง ในรอบรองชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ World Max ปี สองพันห้า และคราวนี้บัวขาวก็จัดการชำระแค้นได้อย่างหมดจด จัดการออกอาวุธถล่มเขาทั้งสามยก จนชนะคะแนนไปได้เอกฉันท์เลย สาม ปีหลังจบศึกภาคสองกันไป บัวขาวกับเขาก็ได้มาพบกันอีกครั้ง ในรอบ สิบหก คนสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ World Max ปี สองพันแปด ซึ่งก็เป็นอีกครั้งครับ ที่บัวขาวจัดการคุมเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้าย มิหนำซ้ำ รอบนี้ยังแสดงความมั่นใจออกมา ด้วยการงัด skill หมัดที่เป็นลายเซ็นของเขา เล่นงานเขาอย่างต่อเนื่องจนชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์อีกครั้งหนึ่ง แต่เขากระเด็นออกจากทัวร์นาเมนต์ไปแบบบอบช้ำ ซึ่งนี่ยังถือเป็นครั้งแรกด้วย ที่เขาต้องตกรอบตั้งแต่รอบ สิบหก คนสุดท้ายเลย แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ แม้จะเห็นได้ชัดเลยว่าบัวขาวมีฝีมือที่เหนือกว่าเขามาก แต่เพียงแค่ เจ็ด เดือนต่อมา ทั้งคู่ก็ได้วกกลับมาเจอกันเป็นครั้งที่สี่ ในรายการ It's Showtime ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ บ้านเกิดของเขา ซึ่งเขาก็ได้ทุ่มสุดฝีมือ สู้สุดชีวิต จนสถานการณ์ดูสูสีตลอดทั้งเกม และในตอนท้ายก็กลายเป็นเขาที่เอาชนะบัวขาวไปได้อีกครั้ง ส่งผลให้มหากาพย์อันยาวเหยียดระหว่างบัวขาวกับเขา จบลงด้วยการที่ทั้งคู่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละสองครั้ง คนที่สอง แอนดี้ ซาวเวอร์ ถือเป็นอีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งชาวดัตช์เลยนะครับ สำหรับแอนดี้ ซาวเวอร์ ผู้ที่เข้าสู่วงการนี้ตั้งแต่มีอายุเพียงแค่ เจ็ด ขวบเท่านั้น และขณะที่มีอายุได้เพียง สิบแปด ปี ซาวเวอร์ก็ได้สร้างผลงานระดับเทพไว้มากมาย จนบรรดาสื่อต่างๆ ต่างพากันจับตามองเลยว่า เจ้าหนูคนนี้จะต้องเติบโตมาเป็นตำนานของวงการคิกบ็อกซิ่งอย่างแน่นอน และถึงแม้ซาวเวอร์จะฟอร์มสะดุดเล็กน้อย ด้วยการแพ้กับตำนานรุ่นพี่อย่างอัลเบิร์ต เคราในรอบก่อนรองชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ เค วัน World Max ปี สองพันสาม แต่ในปี สองพันห้า เขาก็ได้สร้างปรากฏการณ์น่าทึ่ง ด้วยการทำผลงานฝ่าฟันสารพัดอุปสรรค จนไปถึงรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ปีนั้น และได้พบกับผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ปี สองพันสี่ อย่างบัวขาว ที่เพิ่งล้างแค้น ชนะคะแนนอัลเบิร์ต เครามาแบบขาดลอยเลย สำหรับรูปเกมการชกที่ออกมา ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเทหมดหน้าตักกันอย่างแท้จริง โดยบัวขาวพยายามควบคุมเกมด้วยการเตะอัดและแทงเข่าใส่ซาวเวอร์ ที่พกหมัดชุดมาเป็นอาวุธหลัก สาดพายุหมัดใส่บัวขาวอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะที่บัวขาวก็พยายามชะลอรูปเกมลง ด้วยการกอดคุกวงใน จนซาวเวอร์ออกอาการหงุดหงิดหัวร้อนอย่างเห็นได้ชัด ผลปรากฏว่าจบเกม สาม ยก กรรมการดันให้ทั้งคู่เสมอกัน ทำให้มีการชกยกที่สี่ต่อไป เพื่อหาตัวผู้ชนะ แต่บัวขาวกับซาวเวอร์ก็ยังกินกันไม่ลง เสมอกันไปอีกครั้ง จนต้องมีการต่อเวลายกที่ห้าเพิ่มมาอีก และคราวนี้ก็กลายเป็นลูกขยันของซาวเวอร์ ที่เข้าตากรรมการมากกว่าลูกชัดเจนของบัวขาว ส่งผลให้ซาวเวอร์เบียดชนะคะแนนบัวขาวไปได้แบบไม่เอกฉันท์ กลายเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ปีนั้นไปเลย ซึ่งเสียงตอบรับจากแฟนมวย ก็ต้องบอกเลยว่าเสียงแตกออกมากๆ โดยฝั่งหนึ่งมองว่าบัวขาวสมควรชนะ เพราะออกอาวุธได้ชัดเจนและหนักหน่วงกว่า ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าซาวเวอร์มีลูกขยันและความมูมานะที่มากกว่า อีกทั้งยังวิจารณ์บัวขาวด้วยว่าพยายามเล่นตุกติกด้วยการกอดคุกวงใน และใช้เหลี่ยมมวยไทยหักทิ้งหักทุ่มให้ซาวเวอร์หมดแรง แต่ก็นั่นแหละครับ ทั้งบัวขาวและซาวเวอร์ก็ไม่วายได้มาพบกันอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ในรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ปี สองพันหก แต่คราวนี้ทางด้านซาวเวอร์กลับอยู่ในสภาพที่บอบช้ำมามากๆ จากการเปิดศึกกับมาสโตะผู้เป็นอดีตแชมป์ในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง และผลการชกที่ออกมาก็ถือว่าไม่น่าประหลาดใจเลย เมื่อบัวขาวจัดการเปิดโหมดโหด ถล่มซาวเวอร์ร่วงลงไปคลุกฝุ่นถึงสามครั้ง สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนแรกเลย ที่ได้เป็นแชมป์ เค วัน World Max มากถึงสองสมัย แน่ล่ะครับ ว่าการที่ทั้งสองไฟต์ของบัวขาวและซาวเวอร์จบลงแบบนี้ ทำให้กองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายต่างก็มีช่องโหว่ให้ดิสเครดิตอีกฝ่าย โดยฝั่งบัวขาวก็มองว่าบัวขาวถูกโกงคะแนนในไฟต์ภาคแรก ส่วนทางฝั่งซาวเวอร์ก็มองว่าที่บัวขาวชนะซาวเวอร์ได้ในไฟต์รีแมตช์ก็เพราะว่าตัวซาวเวอร์น่ะบอบช้ำมาจากไฟต์ก่อนจะชัด และในที่สุดบัวขาวกับซาวเวอร์ก็ได้มาพบกันอีกครั้งเพื่อเคลียร์ดราม่าในรอบรองชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ปี สองพันเก้า ซึ่งในตอนนั้นซาวเวอร์เองก็มีสถานะไม่ต่างจากบัวขาวแล้ว คือเป็นแชมป์ เค วัน World Max สองสมัย จากการชนะทัวร์นาเมนต์ในปี สองพันเจ็ด ไม่ต้องบอกเลยครับว่านี่กลายเป็นศึกซูเปอร์ไฟท์ที่หลายๆคนให้ความสนใจยิ่งกว่าคู่ไหนๆในทัวร์นาเมนต์ปีนั้นซะอีก อย่างไรก็ตาม ผลการชกที่ออกมากลับไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ เพราะทั้งบัวขาวและซาวเวอร์ต่างก็มาชกแบบรัดกุม พยายามไม่ผลีผลามมากเกินไป ส่งผลให้เกมการชกตลอดทั้งสามยกเป็นไปแบบกดดัน และผลการตัดสินที่ออกมาก็กลายเป็นทั้งคู่เสมอกัน จนต้องต่อเวลาชกกันในยกที่สี่ ซึ่งคราวนี้ก็กลายเป็นซาวเวอร์ที่ทำผลงานเข้าตากรรมการมากกว่า เบียดชนะคะแนนบัวขาวไปแบบไม่เอกฉันท์อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้ขึ้นประชันฝีมือกันอีกเลย ส่งผลให้มหากาพย์ไตรภาคของพวกเขาจบลงด้วยการที่ซาวเวอร์ชนะไปสองครั้ง และบัวขาวชนะหนึ่งครั้ง คนที่สาม มาซาโตะ ในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน หากพูดถึงนักคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นที่โด่งดังที่สุด ชื่อแรกๆที่จะปรากฏขึ้นมาเลย ก็คงหนีไม่พ้นชื่อของมาซาโตะ นักชกพันอันตราย ที่มีพรสวรรค์ด้านหมัดมวยจนน่าทึ่ง โดยหลังจากที่คว้าน้ำเหลวในการเป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ เค วัน World Max ปี สองพันสอง จากการแพ้คะแนนให้อัลเบิร์ตเขา ตัวมาซาโตะก็กอบกู้ชื่อของตัวเองกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการชนะน็อกเขาในไฟต์รีแมตช์จนได้เป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ปี สองพันสาม สมใจอยาก ซึ่งหลังจากที่เขาทำผลงานนี้สำเร็จ มาซาโตะก็ได้ลั่นวาจาออกมาเลยว่า จะขอคว้าแชมป์ เค วัน World Max อีกสักสองสมัย ก่อนที่จะแขวนนวมอำลาวงการแบบดาวค้างฟ้าในปี สองพันห้า ปรากฏว่าอะไรๆก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างที่มาซาโตะคิดครับ เมื่อเขาจัดการผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ปี สองพันสี่ และคู่ชกที่เขาจะต้องเจอในคราวนี้ก็คือม้ามืดอย่างบัวขาว นักมวยไทยเกรดรองที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากนัก ซึ่งถึงแม้ก่อนหน้านั้น บัวขาวจะเพิ่งช็อกโลกมาด้วยการชนะอีกว่าที่ตัวเต็งอย่างจอห์นเวนพา แต่หลายๆคนก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมครับ ว่ามาซาโตะจะสามารถผ่านนักชกไทยคนนี้ และกลายเป็นแชมป์สองสมัยได้แน่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เกมการชกที่ออกมากลับกลายเป็นบัวขาวที่มาแรงเกินคาด จัดการใช้ความดุดันออกแข้งเล่นงานมาซาโตะอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะเกมวงในของบัวขาวที่กอดบทกอดบี้ จับล็อกจับตีมาซาโตะจนบอบช้ำ แม้จะมีบางจังหวะที่มาซาโตะออกมาตอบโต้จนได้ลุ้น แต่มันก็ชัดเจนมากว่าเขาไม่สามารถแก้เกมสไตล์การชกของบัวขาวได้เลย อย่างไรก็ตามหลังครบกำหนดสามยกแทนที่บัวขาวจะได้ชัยชนะไปตามรูปเกมที่ปรากฏ กรรมการกลับให้ทั้งคู่เสมอกันและต้องชกหาตัวผู้ชนะต่อไปในยกที่สี่ซึ่งพอระฆังดังขึ้นบัวขาวที่ดูหัวร้อนอย่างเห็นได้ชัดก็เริ่มลงทัณฑ์มาสโตะอย่างหนักหน่วงจนครบกำหนดสามนาที คราวนี้เหล่ากรรมการหาข้อสรุปได้แล้วและพร้อมใจกันลงคะแนนให้บัวขาวชนะไปแบบเอกฉันท์กลายเป็นแชมป์ World Max ได้แบบไม่มีใครคาดคิด ส่วนมาสโตะก็เจ็บหนักซี่โครงร้าวจนต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเดียว ความพ่ายแพ้ต่อบัวขาวกลายเป็นจุดด่างพร้อยในเกียรติประวัติที่มาสโตะมักจะพูดอยู่เสมอว่าอยากลบให้หายไป ซึ่งหลังจากที่รอคอยมานานกว่าสามปีเต็มในที่สุดเจ้าตัวก็ได้พบกับบัวขาวอีกครั้งในรอบก่อนรองชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ปี สองพันเจ็ด โดยไฟต์นี้มาสโตะสามารถเปิดเกมได้ดีจัดการปล่อยหมัดน็อกดาวน์บัวขาวลงไปได้ตั้งแต่ยกแรกก่อนที่จะควบคุมเกมการชกไปเรื่อยๆแม้บัวขาวจะพยายามไล่บี้ตามมาด้วยการเตะขาเจาะยางหนักๆแต่สุดท้ายก็ตามไม่ทันกลายเป็นฝ่ายแพ้คะแนนให้มาสโตะไปแบบเอกฉันท์ส่งผลให้มาสโตะสามารถลบมลทินไฟคาใจของเขาไปได้ และเพียงแค่สองปีต่อมามาสโตะก็ได้ตัดสินใจแขวนนวมอำลาวงการหมัดมวยไปทำให้บัวขาวไม่มีโอกาสได้ตัดสินมหากาพย์ของเขากับมาสโตะด้วยไฟภาคสามอีกเลย คนที่สี่โยชิฮิโร่ซาโตะ เป็นนักมวยที่มีโอกาสได้ปะทะฝีมือกับบัวขาวมากที่สุดเลยนะครับสำหรับโยชิฮิโร่ซาโตะนักชกตัวสูงเจ้าของสมญานาม The Mugen Sniper ทั้งนี้เพราะตลอดการชกมวยทั้งชีวิตของเขานั้นซาโตะเคยเจอกับบัวขาวไปมากถึงห้าครั้งลากยาวตั้งแต่ปี สองพันหก จนถึง สองพันยี่สิบสอง หรือนานกว่า สิบหก ปีเลย และก็อย่างเช่นนักมวยคนก่อนๆในลิสต์นี้ครับเรื่องราวของบัวขาวกับซาโตะเกิดขึ้นในรายการ เค วัน เมื่อทั้งคู่มีอันต้องพบกันในรอบก่อนรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ World Max ปี สองพันหก ซึ่งถึงแม้ซาโตะจะมีช่วงชกและส่วนสูงที่มากกว่าบัวขาวแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับบัวขาวเลยเมื่อบัวขาวจัดการใช้ความดุดันและแรงปะทะที่เหนือกว่าเดินบทใส่ซาโตะอย่างต่อเนื่องจนในที่สุดก็สามารถซัดหมัดขวาส่งซาโตะลงไปให้กรรมการนับได้สำเร็จตั้งแต่ยกแรก และพอยกที่สองมาถึงบัวขาวก็จัดการตามเก็บงานอย่างรวดเร็วอาศัยจังหวะดักจับขาของซาโตะแล้วสวนด้วยฮุกซ้ายเต็มแรงทำเอาซาโตะถึงกับสิ้นฤทธิ์พ่ายน็อกไปแบบหมดสภาพเลย ซึ่งหลังจากนั้นสองปีต่อมาทั้งคู่ก็ได้มารีแมตช์กันอีกครั้งในไฟต์อุ่นเครื่องเคาะสนิมก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ World Max ปี สองพันแปด โดยคราวนี้ซาโตะถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าไฟต์ภาคแรกเยอะเลยแต่สุดท้ายก็ไม่วายพลิกแพ้คะแนนให้บัวขาวไปแบบไม่เอกฉันท์อยู่ดี ปรากฏว่าเพียงแค่ห้าเดือนต่อมาบัวขาวกับซาโตะก็ได้เจอกันอีกเป็นครั้งที่สามในรอบแปดคนสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ World Max ปี สองพันแปด ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าแฟนมวยและสื่อส่วนใหญ่แต่ก็มองว่าไฟต์นี้น่าจะจบลงด้วยชัยชนะของบัวขาวอีกเช่นเคย ทว่าพอถึงคราวชกกันจริงบัวขาวกลับเดินหมากพลาดอย่างมหันต์ด้วยการพยายามเร่งเครื่องปิดเกมซาโตะในช่วงแรกจนตัวเองหมดแรง ส่งผลให้ซาโตะได้โอกาสพลิกเกมกลับมาเอาคืนเขาอัดใส่บัวขาวจนมีอาการก่อนที่จะตามมาสาวหมัดตามงานจนบัวขาวทนความบอบช้ำไม่ไหวทิ้งตัวลงไปนอนแน่นิ่งให้กรรมการจับแพ้แต่โดยดี จนถึงทุกวันนี้นี่ก็ยังถือเป็นครั้งเดียวเลยครับที่บัวขาวต้องแพ้น็อกในการชกมวยและเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อนี้ก็ทำให้ตัวไฟต์ขึ้นแท่นไปแล้วว่าเป็นหนึ่งในไฟต์พลิกล็อกที่น่าจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการมวยคิกบ็อกซิ่ง หลังจากที่ไฟต์ภาค สาม จบลงไปแบบชวนช็อก ห้า ปีต่อมา ในที่สุดบัวขาวก็ได้โอกาสเอาคืนซาโตะจนได้ เพียงแต่ว่าคราวนี้พวกเขาไม่ได้ชกกันในรายการของ เค วัน แล้ว แต่เป็นการเจอกันในรายการแม็กมวยไทยนัดพิเศษ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น แต่คราวนี้กติกาการชกได้ถูกเปลี่ยนเป็นมวยไทย แทนที่จะเป็นคิกบ็อกซิ่งเหมือนสามภาคแรก ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ ว่าเกมการชกที่ออกมา เป็นทางด้านบัวขาวโชว์ฝีมือหลักเหลี่ยมมวยไทยตลอดทั้งสามยก จนชนะคะแนนซาโตะไปได้แบบเอกฉันท์เลย กระนั้น หากคุณคิดว่าเรื่องราวของบัวขาวกับซาโตะได้จบลงแล้ว พวกคุณคิดผิดครับ เพราะในปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งคู่ก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรูปแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งโชว์ ไม่นับสถิติแพ้ชนะ โดยคราวนี้เป็นการเจอกันในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่เวทีราชดำเนิน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งคู่ได้ออกมาชกกันนอกแผ่นดินญี่ปุ่น และก็เป็นไปตามคาดครับ ไฟต์นี้ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนมวยพอสมควรเลย เนื่องจากในตอนที่เจอกันนั้น ตัวซาโตะได้เลิกมวยไปแล้วเป็นเวลานานกว่า เจ็ด ปี ขณะที่ทางฝั่งบัวขาวยังมีรายการขึ้นชกเคลื่อนไหวอยู่ตลอด และพอถึงคราวที่ทั้งคู่ต้องเจอกันจริงๆ ก็กลายเป็นบัวขาวจัดหนัก น็อกซาโตะได้แบบสบายๆตั้งแต่ยกแรก ซึ่งถึงแม้ไฟต์นี้จะไม่มีการบันทึกผลลงสถิติการชกอาชีพของทั้งคู่ แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะครับ ว่าเป็นตอนจบเส้นทางอาชีพที่น่าเจ็บปวดสำหรับซาโตะเหลือเกิน คนที่ห้า เอริโก เคล ในบรรดาความพ่ายแพ้ทั้งหมดในชีวิตของบัวขาว การแพ้กับเอริโก เคลในปี สองพันสิบสี่ น่าจะพูดได้เลยครับ ว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่ชวนดราม่ามากที่สุด ดราม่าถึงขนาดเป็นข่าวข่าวใหญ่โตระดับประเทศกันเลยทีเดียว โดยตัวบัวขาวกับเคลนั้นเคยชกด้วยกันทั้งสิ้น สอง ครั้ง ซึ่งครั้งแรกที่เจอกันนั้น เป็นการชกกันในรายการแม็กมวยไทยปี สองพันสิบสาม ที่พูดได้เลยว่าเป็นการปะทะกันของสุดยอดตำนานกับดาวรุ่งไฟแรงจากเยอรมนี เพราะตอนนั้นเคลที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปี ถูกสื่อหลายๆแห่งจับตามอง ว่าน่าจะเป็นสตาร์ตัวท็อปของวงการมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในอนาคตอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเก๋าปราบสด เมื่อบัวขาวจัดการดับความร้อนแรง ชนะคะแนนเคลไปได้แบบเอกฉันท์เลย และเพียงแค่หนึ่งปีต่อมา ทั้งคู่ก็ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง ในรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ เค วัน World Max ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งคราวนี้มาจัดขึ้นที่ประเทศไทยเลย ทว่ารอบนี้กลับมีกลิ่นอายของความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น เมื่อจู่ๆดันมีการเปิดพนันไฟต์นี้ทางออนไลน์ขึ้นมา และแม้แต่ทาง เค วัน เองก็มีการแนะนำเว็บไซต์พนันดังกล่าวด้วย นั่นทำให้บัวขาวพร้อมด้วยทีมงาน ตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันกับสถานีตำรวจ เพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ของตน ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรทั้งนั้น หากผลการชกที่ออกมาดันพลิกความคาดหมายและส่งผลเสียต่อผู้เล่นการพนัน ในที่สุดวันชกก็มาถึง ซึ่งรูปเกมการชกก็ถือว่าสูสีขึ้นมากจากภาคแรก แต่ภาพรวมก็ยังเป็นทางด้านบัวขาวที่ดูจะคุมสถานการณ์ได้ดี ใช้ประสบการณ์ที่เหนือกว่า เล่นงานและป้องกันตัวจากดาวรุ่งชาวเยอรมัน ที่พยายามทุ่มสุดตัวเลยเพื่อช็อกโลกให้ได้ อย่างไรก็ตาม พอชกกันครบกำหนด สาม ยก บัวขาวกลับสร้างเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ทึ่ง ด้วยการเดินออกจากเวที และไม่อยู่รอฟังผลการตัดสิน โดยผลที่ออกมาก็กลายเป็นทั้งคู่เสมอกันไป และต้องชกกันต่อในยกที่สี่ เพื่อหาผู้ชนะที่แท้จริง แต่ก็นั่นแหละครับ บัวขาวได้หายตัวไปจากพื้นที่การแข่งแล้ว ส่งผลให้เคลได้กลายเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ไปทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความฉงนสงสัยกับแฟนมวยเป็นอย่างมาก ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเอาเข้าจริงถึงจะมีการแถลงจากทาง เค วัน และบัวขาวในเวลาต่อมา มันก็ไม่ได้ตอบข้อสงสัยทั้งหมดจริงๆเลย ส่งผลให้มีการตั้งทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมามากมาย เถียงกันไม่จบไม่สิ้นสักที ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับไฟต์นี้กันแน่ คนที่หก คายาวดิซานิเยฟ ถ้าไฟต์ที่บัวขาวแพ้ให้เอริโกเคล คือความพ่ายแพ้ที่ชวนดราม่าที่สุดของเขา ความพ่ายแพ้ที่คายาวดิซานิเยฟมอบให้เขา ก็คงพูดได้เลยว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่บอบช้ำที่สุดของเขาเหมือนกัน โดยไฟต์ระหว่างบัวขาวกับดิซานิเยฟนั้น เกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศทัวร์นาเมนต์ Top King World Series ปี สองพันสิบห้า ซึ่งในตอนที่ทั้งคู่เจอกันนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าแฟนมวยรวมทั้งสื่อเกือบทั้งหมด ต่างก็มองว่าบัวขาวน่าจะผ่านดิซานิเยฟไปแบบสบายๆ เพราะว่าตัวบัวขาวผ่านมวยมาแล้วเป็นร้อยๆไฟต์ เคยชกในสังเวียนระดับโลกมานับสิบปี เรียกว่ากระดูกมวยแข็งมาก ขณะที่ทางฝั่งดิซานิเยฟนั้นยังมีประสบการณ์ชกมวยไม่มาก และในอดีตก็เคยพ่ายแพ้กับนักชกไทย อย่างจอมทองชูวัฒนะกับธงชัยศิษย์สองพี่น้องมาแล้ว เพราะฉะนั้นทรงมวยไม่น่าจะผ่านบัวขาวไปได้แน่ แต่ก็นั่นแหละครับ หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้ง อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ เพราะเพียงแค่ยกแรก ดิซานิเยฟก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน ด้วยการฟันศอกเปิดแผลที่หัวของบัวขาวจนเลือดทะลัก ซึ่งทางฝั่งดิซานิเยฟเองก็ดูจะทราบดีว่าโอกาสทองที่จะช็อกโลกได้ลอยมาหาแล้ว และจัดการเน้นศอกย้ำๆขยี้ไปที่แผลแตกของบัวขาวซ้ำไปซ้ำมา ทำเอาบัวขาวถึงกับเลือดท่วมตัว แต่ทางฝั่งบัวขาวเองก็ใช่ว่าจะยอมแพ้ง่ายๆ สู้ตายสมศักดิ์ศรี ออกแข้งออกเข่าหนักๆสวนกลับมาไม่ยอมหยุดเหมือนกัน ทว่าดิซานิเยฟก็ทนได้โล่ แม้จะมีบางครั้งที่ดูยุบๆไปบ้าง แต่สุดท้ายก็ยืนหยัดปะทะกับบัวขาวจนครบกำหนดสามยก และชนะคะแนนไปได้สำเร็จ ซึ่งถึงแม้แฟนมวยบางส่วนจะมองว่าผลคะแนนที่ออกมามันค้านสายตา เพราะบัวขาวทำผลงานได้จะแจ้งเลยในยกที่สองและยกที่สาม แต่ก็ต้องยอมรับล่ะครับ ว่าพิษศอกของดิซานิเยฟได้สร้าง damage ให้กับบัวขาวจนดูย่ำแย่มากจริงๆ และถึงตัวบัวขาวจะต้องตกรอบไปแบบไม่มีใครคาดคิด แต่พิษสงพลังแข้งและเข่าที่เขาประเคนให้ดิซานิเยฟ ก็ทำให้ตัวดิซานิเยฟมีอาการซี่โครงหัก จนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ไม่สามารถชกต่อในรอบชิงชนะเลิศได้ พูดง่ายๆก็คือต่างฝ่ายต่างก็ตกรอบไปตามๆกันนั่นแหละ โดยหลังจากนั้นบัวขาวกับดิซานิเยฟก็มีปะทะคารมผ่านสื่อกันบ้างนิดหน่อย ให้แฟนมวยได้ลุ้นว่าจะได้เห็นไฟท์รีแมตช์ของทั้งคู่ แต่จนแล้วจนรอด ไฟท์รีแมตช์ที่หลายๆคนรอคอย ก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้เกิดขึ้นแบบจริงๆจังๆสักทีเลย คนที่เจ็ด อี้หลง เป็นนักชกคู่ปรับอีกคนหนึ่งที่สร้างความเจ็บแสบให้กับบัวขาวไม่ใช่น้อยเลยนะครับ สำหรับอี้หลง นักมวยชาวจีนที่โด่งดังจากคาแรคเตอร์ นักกังฟูแห่งสำนักเส้าหลิน เก็บเกี่ยวผลงานกวาดชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า จนกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับท็อปของสมาคมมวยชื่อดังของจีน อย่างอู่หลินเฟิง โดยไฟต์แรกที่อี้หลงได้เจอกับบัวขาวนั้น เกิดขึ้นที่ประเทศจีนในปี สองพันสิบห้า โดยมีตำแหน่งแชมป์โลกของอู่หลินเฟิงเป็นเดิมพัน ซึ่งด้วยความที่บัวขาวเป็นตำนานของโลกคิกบ็อกซิ่ง และอี้หลงคือสตาร์ตัวท็อปขวัญใจชาวจีน ก็ทำให้ไฟต์นี้ถูกโหมโปรโมทอย่างหนักเลยว่าเป็นไฟต์แห่งศตวรรษ ประหนึ่งไฟต์มวยสากลระหว่างฟลอยด์เมย์เวเทอร์จูเนียร์กับแมนนี่ปาเกียวเลยทีเดียว ในส่วนของรูปเกมการชกก็เป็นทางด้านอี้หลงที่พยายามเร่งเครื่องใส่บัวขาวตั้งแต่ยกแรก แต่พอบัวขาวจับจังหวะอ่านเกมได้ มันก็ชัดเจนมากครับ ว่าบัวขาวมีการออกอาวุธที่ชัดเจนแม่นยำกว่าอี้หลง ยิ่งชก รูปเกมก็ยิ่งขาดลอยมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็กลายเป็นบัวขาวที่ชนะคะแนนไปได้เป็นเอกฉันท์ทำเอาเหล่าแฟนมวยชาวจีนถึงกับช็อกไปตามๆกันเลย แต่แทนที่เรื่องราวจะจบลงแต่โดยดี หนึ่งปีต่อมา บัวขาวกลับได้รับการติดต่อให้กลับไปรีแมตช์กับอี้หลงที่ประเทศจีนอีกครั้ง พร้อมโรยคำโปรยเหมือนเดิมว่าเป็นไฟต์แห่งศตวรรษภาคสอง ซึ่งกระแสตอบรับของไฟต์นี้ในประเทศจีนก็ยังจัดว่าฮิตติดลมบนเหมือนเดิม เพราะบรรดากองเชียร์ของอี้หลงต่างก็ยังมั่นใจแหละครับว่าฮีโร่ของพวกเขาจะสามารถล้างแค้นบัวขาวได้สำเร็จ ปรากฏว่าเกมการชกที่ออกมาแทบจะไม่ต่างอะไรจากภาคแรกเลย เผลอๆจะขาดลอยกว่าภาคแรกด้วยซ้ำ ไม่ว่าอี้หลงจะออกอาวุธอะไรมา บัวขาวก็สามารถปัดป้องหลบหลีกหรือหาจังหวะสวนคืนหนักๆได้เสมอ จนพอมาถึงยกที่สาม แค่ดูสีหน้าของทั้งคู่ก็น่าจะทราบคำตอบกันดีแล้วล่ะครับ ว่าใครควรจะเป็นผู้ชนะ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ผลตัดสินที่ออกมากลับกลายเป็นกรรมการทั้งสามคน พร้อมใจกันให้อี้หลงชนะคะแนนบัวขาวไปเป็นเอกฉันท์ซะงั้น ส่งผลให้ตำแหน่งแชมป์โลกของอูหลินเฟิงได้ไปอยู่ในมือของอี้หลงแทน และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ กรรมการทั้งสามคนต่างกันให้อี้หลงชนะไปด้วยสกอร์ สามสิบ ยี่สิบเจ็ด เหมือนกัน เรียกว่าบัวขาวแพ้ทุกยกเลย ทำเอาแฟนมวยและสื่อจำนวนมาก ต่างพากันขนานนามให้นี่เป็นไฟต์ค้านสายตาแห่งปี สองพันสิบหก ขนาดตัวบัวขาวเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เขาต้องมาแพ้กับอี้หลง หลังเกมการชกที่ดูชัดเจนมาก ว่าเขาทำได้ดีกว่าเยอะเลย ด้วยความที่ไฟต์รีแมตช์ของบัวขาวกับอี้หลงจบลงแบบค้านสายตา ทำให้ในปี สองพันสิบเก้า มีการเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อให้ทั้งคู่มาเจอกันอีกครั้งในไฟต์ภาคสาม เพื่อวัดกันไปเลยว่าใครเหนือกว่ากัน โดยคราวนี้จะเป็นการชกกันในรายการแมตช์ไฟท์ ชกกันยกเดียว เก้า นาที วิธีเดียวที่จะชนะก็คือการน็อกอีกฝ่ายให้ได้ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าเสมอกัน ทว่าพอเข้าใกล้วันชก ตัวอี้หลงก็มีอาการบาดเจ็บและถอนตัวออกไป ทำให้สุดท้ายแล้ว เรื่องราวมหากาพย์สุดฉาว ระหว่างบัวขาวกับอี้หลง ก็ยังจบแบบค้างคาต่อไป ไม่ได้เคลียร์ชัดเจนกันสักที คนที่แปด โจเน่ ลิสโก และก็มาถึงคิวของนักชกต่างชาติคนสุดท้ายที่ทำให้บัวขาวต้องพบกับความพ่ายแพ้นะครับ ซึ่งคนคนนั้นก็คือโจเน่ ลิสโก นักชกชาวสเปนฟอร์มกลางๆ ที่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนัก สถิติอาชีพแพ้กับชนะ คือพูดได้เลยว่าเกือบจะเท่ากัน เวลาเจอมวยระดับเลเวลสูงๆที่ไรก็มักจะแพ้อยู่ตลอด แถมคนที่เคยชนะลิสโกมา หลายๆคนก็เคยแพ้กับบัวขาวมาแล้วด้วย กระนั้นลิสโก้ก็ยังได้เจอกับบัวขาวอยู่ดี เพราะว่าในตอนนั้นลิสโก้เพิ่งคว้าแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ของ Enfusion มาครอง ทำให้ทาง Enfusion มีแผนที่จะโปรโมทเขาด้วยการประกบคู่ลิสโก้ขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับตำนานของวงการอย่างบัวขาวซะเลย สำหรับรูปเกมการชกที่ออกมาก็เป็นทางด้านบัวขาวที่มาชกเหมือนมาเทลูกศิษย์ เน้นคุมเกมคุมสถานการณ์เป็นส่วนใหญ่ ไม่หักโหมผีผามอะไรทั้งนั้น ขณะที่ลิสโก้ก็พยายามอย่างสุดฝีมือเลยที่จะทำผลงาน ออกอาวุธไม่ยอมหยุด แม้ว่าส่วนใหญ่จะพลาดเป้า แต่ลิสโก้ก็ยังมูมานะ สู้ยิบตาจนกระทั่งครบกำหนดห้ายกไป และผลที่ออกมาก็กลายเป็นลูกขยันของลิสโก้ที่ถูกใจกรรมการมากกว่า ทำให้เขากลายเป็นฝ่ายชนะคะแนนบัวขาวไปแบบเอกฉันท์เลย อย่างไรก็ตาม โอกาสที่เราจะได้เห็นบัวขาวกับลิสโก้ rematch กัน คงเป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าปัจจุบันลิสโก้ได้เซ็นสัญญามาอยู่ในสังกัดของ ONE Championship ขณะที่บัวขาวพักหลังๆก็เริ่มเน้นไปที่การชกโชว์ สร้างความบันเทิงตามประสาตำนานที่อายุมากแล้ว ก็เอาเป็นว่าวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ก็มาจับตาดูกันนะครับ ว่าเจ้าหนู Oleksandr Yefimenko จะสามารถสร้างโมเมนต์สำคัญในชีวิตให้กับตัวเอง ด้วยการสยบตำนานอย่างบัวขาวได้หรือไม่ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ